สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการเพาะเห็ดนางฟ้าภูฐานไว้สำหรับทานเองที่บ้านแบบง่ายๆกันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐาน เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านไว้ให้ด้านข้างนี้เลยนะคะ ว่าเราซื้อมาจากร้านไหน อันนี้ไม่มีการสปอนเซอร์จากทางร้านแต่อย่างใดนะคะ อันนี้เราอยากแนะนำให้เพื่อนๆได้ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าภูฐานที่มีคุณภาพไปลองเพาะไว้สำหรับทานเองที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเพาะพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นก้อนเชื้อเห็ดที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะนำมาวางเรียงกันแบบนี้นะคะ อันนี้หนูสั่งมา ยี่สิบ ก้อนนะคะ นำมาทดลองเพาะดูก่อนว่าผลของมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือหนูเพาะในตู้เย็นเก่านะคะ คือไม่ได้ใช้แล้วก็เลยลองเอามาเพาะเห็ดเห็นคลิปใน YouTube เขาทำ ก็เลยอยากทดลองทำบ้างนะคะ ส่วนถ้าใครไม่มีตู้เย็นก็สามารถใช้เป็นโอ่งหรือเป็นชั้นวางของก็ได้นะคะ หลังจากจัดวางเสร็จก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราจะทำการเปิดดอกเห็ดกันจ้า อุปกรณ์ในการเปิดดอกเราก็จะใช้เป็นช้อนนะคะ เราก็จะใช้หางช้อนแคะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นไปได้อะเราควรใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลฉีดฆ่าเชื้อตรงหางช้อนที่เราจะทำการแคะก่อนนะคะ เพื่อป้องกันพวกเชื้อโรค แต่อันนี้คือหนูไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยเอาแบบสะดวกเลยก็คือใช้ช้อนปกติไม่ต้องฉีดฆ่าเชื้อนะคะหลังจากเราเปิดดอกเห็ดเสร็จเราก็จะทำการรดน้ำกันจ้า เราจะใช้สายยางรดน้ำข้างบนหลังก้อนเชื้อประมาณนี้นะคะ อย่าให้น้ำเข้าไปในตรงปากก้อนเชื้อนะคะ มันจะเกิดการเน่าได้นะคะ เราจะทำการรดน้ำแบบนี้ทุกวันนะคะ วันละ สามถึงสี่ รอบได้ยิ่งดีนะคะ แต่อันนี้คือหนูไม่มีเวลาหนูจะรดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเป็นสองครั้งนะคะ ต่อวันหลังจากเรารดน้ำเสร็จเราก็จะนำผ้าสแลมมาคลุมปิดไว้แบบนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จทุกขั้นตอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานอีกสามวันนะคะว่าหน้าเห็ดเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากผ่านไปสามวันนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีดอกเห็ดเล็กๆกำลังขึ้นมาตรงปากกระบอกก้อนเชื้อนะคะ อันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าบางก้อนก็ยังไม่มีเห็ดดอกเห็ดขึ้นมานะคะ เกิดจากการรดน้ำนะคะ ความชื้นไม่พอนะคะ อันนี้คือหนูรดเช้าเย็น แต่ที่จริงแล้วมันต้องรดประมาณ สามถึงสี่ ครั้งต่อวันนะคะ เพราะว่าช่วงที่เขาออกดอกเขาจะต้องการความชื้นสูงนะคะ อ่า เราจะมาอัปเดตกันเป็นวันที่ห้านะคะ เราจะไปดูผลงาน ห้า วันกันนะคะว่าดอกเห็ดเขาจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่า ดอกเห็ดเขาก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเราต้องรอให้มันดอกใหญ่กว่านี้เราถึงจะเก็บนะคะ ก็คือน่าจะเป็นพรุ่งนี้ตอนเย็น เดี๋ยวหนูจะมาอัปเดตการเก็บให้ดูอีกทีนะคะ ใน ในตอนนี้ก็คือเราก็ต้องรดน้ำเหมือนเดิมนะคะ วันละ สามถึงสี่ รอบนะคะ แต่อันนี้คือหนูไม่มีเวลา ก็คือว่าบางทีก็จะบางวันก็จะรดสองครั้งบ้าง สามครั้งบ้างแล้วแต่นะคะ อันนี้เราก็จะทำการรดน้ำกันอีกเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเก็บเห็ดพร้อมๆกันนะคะ หลังจากวันที่เราเริ่มเพาะจนมาถึงวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันที่หกนะคะ อันนี้คือเป็นเวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูผลงานกัน แล้วก็วันนี้จะเป็นวันที่เราจะต้องเก็บเห็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเก็บแล้วก็ดูดอกเห็ดกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ อ่า อันนี้เราก็จะเป็นการเก็บครั้งแรกที่จากเราเพาะมาหกวันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บเห็ดพร้อมๆกันนะคะ อ่า ภาพอาจจะมืดหน่อยนะคะ พอดีว่ามันอยู่ใต้ต้นลำไยแล้วแสงมันเข้าไม่ค่อยได้หลังจากรับชมคลิปไปแล้วฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ